สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับโอไม่ได้มาทำหน้าที่พรีเซนเตอร์นะครับแต่ผมมาเป็นไกด์เพื่อนโอครับพาครอบครัว Heavy Duty เนี่ยกินช็อปเที่ยวนะครับแล้วก็ดูบอลนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มมากเราไปเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับครอบครัว Mitsubishi Heavy Duty ถึงจุดหมายนะครับเดี๋ยวผมออกไป แต่ถ้าไม่เซอร์ไพรส์นี่เสร็จแล้ว ถ่ายรูปด้วยครับขอถ่ายรูปด้วยครับ นี่ครอบครัว Mitsubishi ป่ะครับผม ถ่ายด้วยจ้าสวัสดีครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ไซตามะสเตเดียมนะครับแล้วก็เราจะไปดูทีมอุราวะเรดไดมอนด์นะครับมีคนรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นอุราวะเรดไดมอนด์ครับทำไมต้องเป็นเพชรแดงครับ เอ๊ะเหมือนยี่ห้ออะไรป่ะครับ อุ้ยพี่เอาไปเลยครับมีอะไรแจกไหมครับ <laughs> ไม่มีนะครับผม ก็คือเขาเป็นมิตซูบิชิที่เขาเป็นแบบว่าheavy industry นะครับที่มันเหมือนกระดูกสันหลังของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับตั้งแต่ยุคแบบว่าสงครามโลกเนาะก็ยังไงเดี๋ยว เราจะเดินทางไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ถ้าใครอยากจะหลับไปหรือถ่ายวิวหรือจะลุกขึ้นมาเต้นนะครับก็ได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะเต้นเป็นเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเชียร์กันรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่า ไซตามะสเตเดียมนี่เป็นแบบว่า สนามกีฬาที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็อุราวะเรดไดมอนด์เนี่ยคือเขาเป็นทีมที่เคยเป็นแชมป์นะอาจจะ สักพักแล้วนะครับหลายปีที่แล้วในเจลีกเขาอยู่ในเจลีกนะฮะ2 ปีที่แล้วเขาเป็นแชมป์เอเชียใช่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปเชียร์กันเต็มที่ครับอุราวะเรดไดมอนด์ ขอสวัสดีพี่ๆทุกๆคนอย่างเป็นทางการนะครับ ก็วันนี้โอก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มาร่วมทริปนี้กับ พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับที่ ไว้วางใจในเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty นะครับ วันนี้เราก็บรรยากาศเราก็อยากให้พามาเที่ยวแบบสนุกๆนะครับ แบบว่า เฮฮาใกล้ชิดกันนะครับ แล้วก็มีอะไรก็บอกโอได้นะครับ เรียกใช้ผมได้แล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ผมโอยินดีมากๆครับ ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเนี่ยแทรกเวลาทานอาหารหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเรามีกิจกรรมเซอร์ไพรส์เล็กๆฮะ ก็อาจจะให้พี่โอเนี่ยช่วยมาจับรางวัลพิเศษก่อนล็อตแรกนะครับสำหรับผู้โชคดี 10 รางวัลแรกนะฮะ เดี๋ยวอาจจะให้พี่โอจับรางวัลให้พวกเราก่อนนะครับ ขอแทรกการทานอาหารแป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับขอเดี๋ยวขอสักครู่นะครับเชิญเลยฮะ
Looking at you, drip.
พี่โอพี่โอพี่โอ
I'm killing it. Damn, your girl so fine, but her breath is like.
พี่ก่อน
ไม่นับไม่นับเอาใหม่
พี่โอ
Bitch don't have no panties, panties, panties.
ใครยังไม่ได้กับพี่โอคะ
มาครับก่อน
เอาละเอาละพี่โอ
Look at me, I'm killing it.
โอ้ย
I'm killing that.
เดี๋ยวทีมชนะเดี๋ยว ต้องผู้ชนะ เพราะว่าขอแพ้เมื่อกี้
ขอเสียงหน่อยฮะเสียงหน่อยเสียงหน่อยเสียงหน่อยเสียง
ก็แบบดีใจมากค่ะกรี๊ดเลย <laughs> เพราะว่าคุณกี้บอกว่าคุณเสาวลักษณ์รับสาย ใช่ไหมคะอะไรเงี้ยได้รางวัลเป็นคนแรกเลยนะ ดีใจมากๆ
คือบอกก่อนเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับผมดีมากๆ เพราะว่า คือเราก็ไม่เคยมาอย่างนี้ หมายถึงว่าไม่เคยมากับแบบกับกรุ๊ปกับทัวร์กับอะไรแบบนี้ไม่เคยมาเลย แล้วก็พอได้มาทริปนี้ ผมรู้สึกว่าคือทางทีมงานของ Mitsubishi หรือที่พามาเนี่ยครับคือมืออาชีพมาก สามารถ run ทุกอย่างให้แบบ ให้มันผ่านไปได้โดยที่ยังแบบพวกเรายังสนุกอยู่เนี่ยครับ เราติดแอร์จริงๆ เราซื้อแอร์มาโดยที่เราอยากใช้งานแหละ ก็ใช้งานไปแล้วก็ เรียบร้อยไปแล้วผ่านไปนานแล้วครับ แล้วพอมารู้ว่าเราได้ตรงนี้ แล้วก็วันนี้ ที่ได้มาสัมภาษณ์ตรงนี้ก็อยู่ที่ญี่ปุ่นจริง ๆ อยู่ที่โตเกียวไปเที่ยวที่ฟูจิจริง ๆ คือได้ไปจริง ๆ ก็รู้สึกประทับใจมากครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานมาก ๆ ที่ โอ้โห ดูแลแบบเป็นอย่างดี ส่งมานอนรับไปกินข้าว แล้วก็พาไปเที่ยวตามจุดต่างๆ คือยอมรับครับว่า สนุกมากๆ เป็นครับผม ผมในฐานะชายไทยคนหนึ่งแล้วกัน มาเจอพี่มาริโอที่ทริปนี้ที่ได้มาเจอแปลงกับพี่เขาโอ้โห หล่อทะลุเลนนะครับผมใช้คำนี้หล่อทะลุเลนทะลุปุ้งออกมาเลย <laughs> แล้วก็พี่โอน่ารักมาก friendly มากครับ คือเป็นกันเองมาก แล้วก็รู้สึกประทับใจในทริปนี้ แล้วก็ประทับใจในตัวพี่โอที่เราได้มาสัมผัสจริง ๆ ด้วยครับ
ก็ส่วนตัวนะคะก็สำหรับ Mitsubishi Heavy Duty นะคะ ก็สัญญาเลยว่าจะเป็นลูกค้าตลอดไป เพราะว่า แอร์ไม่เคยมีปัญหาเลย ติดยี่ห้ออื่นแล้วก็ยังต้องเปลี่ยนยังต้องอะไรก็สัญญาค่ะว่าถ้ามีบ้านเพิ่ม Mitsubishi จะเป็นตัวเลือกแรกของเราแน่นอนค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Mitsubishi Heavy Duty ด้วยนะครับผมที่จัดทริปดีๆแบบนี้แบบ มันว้าวมากๆครับคือแล้ว สถานที่ที่จัดให้เนี่ยแต่ละที่คือ แลนด์มาร์คทั้งนั้นเลยจุดที่เราจะได้ไปดูฟูจิกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เกิดเหตุการณ์สภาพอากาศเกิดขึ้นผมเชื่อเลยว่าเป็นที่ที่ทางทีมงานเนี่ยจัดไว้ให้รองรับไว้ให้เนี่ย คือเป็นที่ที่ดีที่สุดแล้วครับแล้วก็โดยรวมนี่ทริปนี้ยังไม่จบเลยก็หวังว่า เหลืออีกวันสองวันจะ ได้สนุกเต็มที่ไปกับมันอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Mitsubishi มากๆครับผม